วันนี้เรามาดูวิถี การจับกระปอมของเด็กๆ เห็นปะ เห็นปะครับ
มันหนีไปแล้ว เบิ่งมันเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยอยู่ข้างด้านนอกแม่ เดี๋ยวพี่ไปดูให้ ไอ้ตุ้มหวยหนู
เดี๋ยวดูดิ
เฮ้ย
เห็นปะ ตรงไหนวะ
เฮ้ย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 
เห็นปะ
เห็นว่าแตน ยังเมื่อกี้มันกระโดดลงปุ๊บไป นั่นมันกระโดด กูบีคิว
โอ้โหตัวน้อย
วันนี้พวกมันตายเองแหละ
เบิ่งมันจับอันนี้บ่เห็นบ่ โอ้นี่เห็นบ่มัน อันนี้ให้มันคาบไอ
ขาไป
เดี๋ยวมันจะติดโควิดก็เลยให้มัน ไอใส่แมสไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวดูดิมันจะออกไหม เดี๋ยวดิมันจะออกนี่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 
ถ้ามันหลุด
นี่เราได้แล้วหนึ่งตัว นะครับเอ้ยพี่น้องเอาไปไอ้ก้อยใส่หยัง ใส่บักม่วงบ่
ครับ
เฮ้ยสุดยอดเลย อือหือ ไปเอาได้แล้ว เอาได้แล้วหนึ่งตัวพี่น้องโอ้ ตัวบักไงหนึ่ง นะก็ตัวปังๆครับวันนี้ มาดูวิธีการจับกระปอม ต้องผิวปากเลยใช่ไหมเวลาจับ
ครับ
เขามีเทคนิคยังไงเวลาสิ
จะผิวปากเลยครับ
ไอ้จับ ลองผิวเลยเอาผิว เดี๋ยวดิ อ๋อแล้วมันสิเฮ็ดจังไดบ้างมันสิข้อแดงมันสิข้อ
นะครับมันก็จะอยู่ซื่อๆแล้วห้องกับของเลย
มาสิยักคอครับ
อ๋อมันสิยักข้อ เซ็ตบาทแล้วเขาก็คล้องปักเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เอาไป ลาบอย่าลืมเอามาให้ ต่อตัวกินน้ำเด้อ เออ